นี่ละ มาแล้วครับประเดิมคันแรกไหนล่ะไหนล่ะรถอยู่ไหนล่ะ มามาประเดิมมาเลยคันแรกใครมาก่อน โอ้ มามามาลูกพี่มา ตั้งกล้องรอแล้วโอ้ มาถึงก็ล้อไม่ล้อหน้ากับล้อหลังไปไม่ด้วยกันเลยดิเอา เอา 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 เอามาลูกพี่มามาลูกพี่มาซ้ายทีขวาทีลูกพี่มา อืม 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 หัวการ์ตูนตั้งแต่จะเป็นเครื่องร้อยยี่สิบนะอืม เอาลูกพี่มา อือ ได้อยู่ เออ โอ้โห ไปลูกพี่ไป โอ้ ไปลูกพี่ไปไปโอเค โอ้โบหวานนะเกาะโบมาด้วยนะ โอ้มันไปมุมโน้นเยอะไปบุลูกพี่ โอ้ไอ้รอบสองนี่ใส่จะไม่ไหวเดินน้ำกำลังลงมา คันที่สองไม่รู้เป็นใครนะ ยังไม่รู้จักชื่อลูกลูกพี่แกทุกคนเลยนะเพิ่งมาเจอกันวันแรก เดี๋ยวยังขานชื่อกันไม่ถูกเดี๋ยวถาม เดี๋ยวถามลูกพี่ดูรอบหน้า ไปคันไหนต่อเดี๋ยวดูละ ดักตรงนี้เดี๋ยวเรา มาแล้วเสียงมาก่อนแล้ว เสียงมาเสียงมา อ่าโหหน้ามาแล้วอันนี้ก็เกาะโบเหมือนกันนะร้อยสิบห้าเออเออ เบาลูกพี่เบา เบาได้เบานะลูกพี่นะโอ้ เอาซ้ายซ้ายทีขวาขวาลูกพี่ระวังระวังเออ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  เออ อืม เอา อืม อืม เออ ไม่ไปตามร่องนะ อืม เออ เบาไม่ได้บอกลูกพี่มีสโลทุกคันนะ โอ้ โอ้ แจ๋วลูกพี่ โอ้ควันควันดำตึบเลยเด้อ อ่ะรอลุ้นคันต่อไป อะไรล่ะ ได้ยินแต่เสียงลูกพี่ใครมารอบนี้ใครมาลุ้นกัน อ๋อไอตัวแรงไอตัวแรงนี่เองมามามา มามาลูกพี่มา มา โอ้ตัวแรงไม่รู้ไงทีแกเครื่องใหญ่นะแต่หัวเล็กเครื่องแกใหญ่นะ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ว่างั้นเถอะ มา โอ้ ซ้ายซ้ายทีขวาทีเอาซ้ายซ้ายแล้วขวาขวาแล้วก็ซ้าย ซ้ายมา ซ้ายมาเยอะๆลูกพี่ อ่า อ่า สบาย อึส โอเค ตัวนี้ไม่ต้องพึ่งสโลนะเพราะเครื่องแกใหญ่เครื่องหกสูบนะตัวนี้ น่าจะเป็นร้อยหกห้าหรือเปล่า วัด เห็นเล็กๆอย่างนี้อย่าไปไล่แกนะ บอกให้ เล็กแต่ตัว ฟังเสียงเลย แต่หัว เอ็น พี อาร์ หัวเล็กนะ อ่ะรอดูกันคันต่อไป ทำไมเสียงเบาแท้คันนี้ไหนตัวเจ้าอยู่ไหน มาแล้วบ่ อ๋อ เป็นรถห้างนะ รถบริษัทมามารถบริษัทมาเจ้า วิกเตอร์วะ เออ จีโอเก้า เออซ้าย ซ้ายแล้วก็ขวาลูกพี่ เออแถไปแล้วซ้ายแล้วก็ขวาลูกพี่ขวาแล้วก็ซ้ายเออ เออ เออเอาดีๆนะลูกพี่นะ คลองดีๆนะ ไปเออ เหยาะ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 ไม่ได้นะลูกพี่นะเออตรงนี้เหยาะเหยาะไม่ได้นะ ต้านมาเลยนะลูกพี่นะ สุดทุกคันนะทีมนี้สุดทุกคันเลยจะบอกให้ สุดๆเลย ทางก็สุดเหมือนกันเลยพี่น้องโอ้ ผมว่าจะเข้าทางในผมจะไปได้ไหมนี่ฮะ จะเดินไปฝั่งไหนดีผมจะนู่นข้างในก็โหดเหมือนกันนะเขาว่า จะไปตรงไหนดีเนาะลูกพี่เอ้ย ไปได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อนให้มันครบทุกกันก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนหมายกันเรา มาแล้วเสียงมาแล้ว ลุ้นกันใครคันต่อไป จึก ยิงเลยบุลูกพี่ โอ้ เจ้า เอฟ ซี นะ เปลี่ยนเกียร์หน่อยลูกพี่เออ เจ้า เอฟ ซี นะ นี่อยู่นี่ เออซ้ายขวา ขวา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 แล้วก็ซ้ายเออซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาลูกพี่ <laughs> ขวาขวาแล้วก็ซ้ายลูกพี่ ซ้ายทีขวาทีมา อ่า โอ้ เออ เอาเกียร์ไหนลูกพี่ อืม เอา เอา เออ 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 โอ้ เฟืองใหญ่นะเฟืองท้ายใหญ่นะลูกพี่นะ เครื่องโหดๆเลยไป โอ้แก้ว สุดทุกคันจริงๆเหลืออีก เหลือประมาณสามคันป่ะหรือกี่คัน เดี๋ยวรอลุ้นกันเหลือกี่คัน ยังไม่ขึ้นมานะยังไม่ได้ยินเสียง อ่าได้ยินเสียงมาแล้วพี่น้อง ใครมาลุ้นกัน ใครใครใคร โอ้หัวหน้าเผ่ามาเองบ่ คันสุดท้ายแล้ว ดูกล่องไฟแกนะกล่องไฟเบลอเบล่ากล่องไฟญี่ปุ่นด้วยนะลูกพี่หัวหน้าเผ่าแก มีหมวกด้วย เสียงไม่ดังว่ะลูกพี่ เสียงเทอร์โบยังไม่เปิดว่ะลูกพี่ อ่า เสียงเทอร์โบต้องเปิดด้วยลูกพี่ อ่า เสียงเทอร์โบไม่เปิดมันไม่มาเลยลูกพี่มันลื่นเลยลูกพี่ อ่าหัวหน้าเผ่าเสียงไม่ดังเว้ย อืม เอาแค่นี้จิ๊บแค่นี้นะ จิ๊บดีป่ะลูกพี่ เออ อีสานใต้ดั้มแต่งนะมีสติกเกอร์ด้วยนะ เออ เรียบร้อย สบายแกว่า แกมีสติกเกอร์อีสานใต้ดั้มแต่งเลยนะต้องใส่ ออกจากอูอีสานใต้หรอลูกพี่ แล้ว โอ้ย ครบรอบพอดีนะอีกคันหนึ่งกลับมาหนึ่งพอดีเลย เดี๋ยวจะขอเข้าไปกับลูกพี่แกหน่อย อะไรนะเดี๋ยวไปสำรวจทางกันเรา หมดหรือยังหรือเปล่าหมดหรือยังไม่รู้ เดี๋ยวไปสำรวจทางกันเรา เหลือเจ้าเรียกเหลือเจ้าเรียกกี่คัน มาลูกพี่แม่ นึกว่าไปแล้ว โอ้ เจ้าอะไรนะเจ้าเตอร์เตอร์เนี่ยอะไรเนี่ยมันชื่ออะไรตัวนี้นะ เจ้าอีเวอร์เตอร์หรืออะไรชื่อมันว่าอะไรตัวนี้ รถบริษัทนะ โอ้โอ้ โอ้ อืม ไหวกับเขาอยู่เนาะ ว่า ไป ไปแกว่า ไล่กันมาติดติดคันสุดท้ายแล้วมั้งนี่เนาะ นี่จะเป็นคันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพาสำรวจทางกันก่อนนะเดี๋ยวจะไปกับคันนี้ ไปดูกับพี่แกหน่อย อาตัววันนางยกหัวรถสิบล้อรถเลย โอ้ โอ้ เอาดีๆลูกพี่เฮา เอาดีๆลูกพี่เฮา พากันนอนบ่บ่นี่
บ่ครับ พาไปนอนอยู่ข้างนอก นอนอยู่ในบ่อ เดี๋ยวยามนั้นมันออกบ่ได้
โอ้ โอ้ ดูทางมาเด้อพี่น้องเด้อ สุดโหดเลยเด้อ แต่ฝนบ่ตกใส่ก็บ่ปานใดเลยเนาะ
แม่นครับแล่นง่าย
อืมเออ
ฝนฝนตกแซมได้เลย
โอ้ ซ้ายทีขวาทีเออ ไปไปหาอะไรกินยังบักดำ ฮะ
ครับ
หาอะไรกินหุ่น <laughs> มากับลูกพี่เด้อพี่จะชื่ออะไรนะ
อืมกับชื่อกัปตันครับ
คำพันธ์
กัปตัน
กัปตันน้องกัปตันเด้อมีแฟนหรือยังน้องกัปตัน
ยังบ่ทันมีครับ
อ่า ใครโสดสนใจเด้อน้องกัปตันเด้อ ติดต่อได้เด้อกับออมสินออนทัวร์เด้อ โอ้ตรงตรงนี้คือพ่อแลนใช่ป่ะมันเป็นหักบ่ได้บ่หนึ่ง ทั้งไตเตะ
แม่นครับมันหนักอยู่หม้องทางออก
บ่เดียวแม่นบ่
ครับ กับตะกี้มันอยู่หม้องทางโค้งซื่อหัวมุมเปล่าไอ้น่ะ
อืมแต่วันนี้คันฝนตกมาก็แล่นได้คือเก่าบ่
แม่นครับพอนั้นได้พอลื่นนี่น่ะ
อืมแต่ว่ามีทางมีทางออกอย่างเดียวแม่นบ่
ครับ
เพราะน้ำมันหันน้ำสามันซึมลงมาคือว่าเนาะ คือพากันย้ายถึงมื้อเช้านี่คือมันเละกว่านี้
มันมันเละครับครับ
อืม
มันตกแห้งอีหลี
อันนี้มาแต่งแต่งทางมื้อเช้าอีกทีนี่
ครับ แต่งหลายรอบแล้ว
แต่งแต่แต่งอีก
มันตกตกเหยียบซุมื้อแล้วแต่งแล่นเหยียบซุมื้อ
อืม
แล่นแข่งหมดแล้วซุมื้อก็ได้
คันฝนตกมานี่ต้องมาแต่งทางซะก่อนแม่นบ่
ครับ
โอ้เขามาลึกอยู่เด้พี่น้อง แล้วปากทางแล้วปากทางประมาณไปกลับเฮาจักโลไปกลับเฮาประมาณ สิบ สิบจักโล
มันประมาณ สามสามสามสี่โลนี่
บ่ถึงฮอดบ่แม่ฮอดไอ้ที่หม้องเทข้างหน้างานนั่นน่ะ
ประมาณ บ่ ห้าหกโลนี่บ่ครับ
ไปกลับหึขาเดียว
ไปประมาณไปกลับนะ
อืม โอ้
ดีบ่ดีไกลกว่านั้น
ไกลกว่านั้นแต่สิบ่ได้บ่ประมาณจัก โลวะประมาณจัก สิบโลสิได้ดอกไปกลับประมาณนี้
ไกลเติบอยู่
อืม
ตัวสิออกไปได้ครับ <laughs>
ดินแม้แต่ใส่ดินนี่ ดินกองนี่
ดิน อันนี้ลอกออกนะครับเนี่ยมันเละแต่เลย
โอ้มันเป็น เป็นมันเป็นดินป้าไว้แต่มันเละมันล่มลงไปเห็นบ่ อันนี้เขาปูไม้แต่
บ่ครับอันนี้ลอกเอาหน้าที่เขาปูนี่มันออก
อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวมีบ่อคู่ขั้นเตะ
นิวหายกัปตันมาก่อน
อืม ไผหาย
อืมบ่มีบ่ได้หายหรอกครับอันนี้ เทบ่ทันมา
อืมเที่ยวคนละหม่องคือบ่เดียวกัน
มองเดียวกันนี่นะครับ อ่าตั้งเทียครับ ลงแปลงใหญ่
อืม
เทสองแปลง มาจอดอีกเลย
เอารถเปียบเข้ามาผิดที่คือใจแท้ว่าให้แต่ฝนตกสิออกท่านบ่นั่นนี่
ว่ารถไถลากออกครับ
<laughs> ไทยหลากออกกันบ่ อ่าถึงหน้างานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพาลงไปดูบ่อกันนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ก่อนนะน้องนะ เอารถไถคือเขามาอยู่ที่เตะหึง
อันมีรถไถสองคันนะครับ
โอ้
คันใหญ่อยู่หน้างาน
ขั้นขั้นใหญ่อยู่หน้างาน
ครับ
โอ้ลงบ่อกันเลย ไปกลับทางในพุ่นเตะ
ครับ
ทั่ว ใช้ทางขึ้นเดี๋ยวบอกว่าขึ้นทางนี้เด้อ
ว่าพื้นที่แล้ว
เว้ยแต่ว่าขึ้นทางนี้ก็จะขึ้นได้ซะดิ อืม โอ้บ่อลึกอยู่เด้พี่น้องเด้อคือขุดเข่าวะ เดี๋ยวมาดูลั่นๆในบ่อกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าได้เจอกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ มากับวัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นสร้างตัว